สวัสดีครับ วันนี้ผมกลุ่ม เอ็ม อี สิบหก นะครับ ก็จะมา
เสนอ
present
ความคืบหน้า
ความคืบหน้าครับ ครั้งสุดท้ายนะครับ ก็ อย่างครั้งที่แล้วนะครับ เราได้ เสนอนะครับ การ การทำประตูนะครับ ด้านข้างนะครับ ทั้งสามด้านครับ โดยเราเอาแผ่นทั้งหมดเนี่ยมายึดติดกันนะครับ แล้วก็ ติดเข้ากับตัวเก็บประตูนะครับ ตรงนี้ แล้วเราก็ยึดเข้ากับโครงสร้างของเดิมที่เราเคยสร้างนะครับ จากภาพเนี่ยเราจะเห็นโครงสร้างที่ใช้ลักษณะโฟล์คลิฟต์นะครับ เอ้ย ลักษณะ scissor lift นะครับ ในการยกตัวโครงสร้างขึ้นนะครับ ก็ แล้ว แผ่น สุดท้ายนะครับของ ของประตูนะครับ ก็จะทำการยึดเข้ากับฐานนะครับ แล้วก็แผ่นบนสุดของ ประตูก็จะยึดกับ casing นะครับ โดย การเคลื่อนที่นะครับ เมื่อ เมื่อ หลังคาโครงหลังคานะครับ มันเคลื่อนที่นะครับ ไอ้เจ้า เพลาลูกนี้นะครับ เพลาอันนี้ครับ ก็จะ เคลื่อนที่ เข้านะครับ แล้ว โครงหลังคาก็จะทำการดัน ประตูนะครับ เข้าไปด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ อุ้ย ต้องใช้เวลาสักครู่นะครับ เพราะว่า
สเปคคอมไม่ถึงครับ
คอมช้านะครับ เพราะเราเราจะให้ดู ฟิสิกส์ไดนามิกนะครับ ก็จากที่เราได้พยายามนะครับ เก็บประตู พวกนี้เอาไว้ด้วยกันนะครับ แต่ว่ากลัวว่าจะใช้เวลานานนะครับ ก็ ก็เลยขออนุญาตนะครับ โชว์ในลักษณะนี้ก่อนนะครับ หลักการทำงานเนี่ย เรามีสล็อตนะครับ ติดไว้ที่ แผ่นนะครับ แผ่นเพลทนะครับ ทั้งสองด้านในแผ่นที่ เอ่อ สอง สาม และสี่ จากทั้งหมดหกแผ่นนะครับ ซึ่งแผ่นที่หนึ่งกับแผ่นที่สองเนี่ย เราติดแค่ด้านเดียวนะครับ แล้ว แผ่น ที่หนึ่งนะครับ คือแผ่นนี้ เราทำการ fix ไว้กับพื้นนะครับ เดี๋ยวเราจะต่อพื้นเพิ่มนะครับ เพื่อ fix ไว้แล้วก็ เจ้าแผ่นที่หกนะครับ ก็จะ fix ไว้กับตัว casing นะครับ คือเมื่อถึงระยะระยะหนึ่งนะครับ ไอ้เจ้า ประตูตรงนี้นะครับ ไอ้ตรงสล็อตเนี้ย ก็จะวิ่งไปถึงจุดจุดหนึ่ง แล้วก็ ไปติดกับ สลักตรงนี้นะครับ ติดกับเดือยตรงนี้ที่วางเอาไว้นะครับ แล้วมันก็ เนี่ยครับ ตรงนี้ผมทำรางไว้อ่ะ มันก็จะติดกันไปนะครับ เป็นทอดๆนะครับ จนถึงระยะแม็กซ์สุดนะครับ คือ สองจุดสอง เมตรนะครับ ก็จะหยุดนะครับ ส่วนในการลงนะครับ ก็จะลงตามรางนี้มาครับ อ่า แล้ว ทางด้านข้างของฝั่งนี้นะครับ ก็จะติดกับ ตรงนี้ อ่า ตรงนี้นะครับ ก็จะติด รอยบากที่เราได้ทำไว้นะครับ คือด้านนี้ครับ โอเค ก็จบการรายงานเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ